เอามาเร็ว
เสียงอะไรวะ ไหนไม่มี
จึ๊บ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 
มาเร็ว
โอ้โหมีย้ำมีย้ำ เออ
เร็วเร็ว โอ้
นู่นนู่นนู่นหู น้องนี่น้องไปดูน้องดูเดินไปดูน้องเออ ไปเร็ว เดินไปดูน้องนี่ เดินไปดูน้องไป ไปเร็วเดินไปดูน้องไปเออ โอ้ยช้าๆลูก ไปดูน้องไปดูน้องเออดูน้องดูน้อง
พี่ไหมสวัสดีค่ะ
ดูน้อง ดูน้อง
สวัสดีครับก่อน
น้องแฝดนี่
โน
<laughs> น้องแฝดเลยไหมใช่แฝดไหมคะ
ไม่แฝดค่ะ
ไม่ใช่ใช่น้องแฝดใช่ไหมใช่ไหม
อุ้ย
งงมีสองคนงง
งงไปทางไหนดี
เอ๊ะชี้คนนี้
อันนี้แดกคุณครับ แดกคุณ
น้องแดกคุณ
น่าสนใจแด่คุณไหม อุ้ยได้ไปจับแด่คุณด้วย
สีเหลืองเหลืองเหรอลูก อย่าถีบพี่นะ จับก่อน
ถีบนี่ยอดด้าเลยนะลูก
พอดีด้วยจะมุม
อืม
ระวังพี่ลูกระวังพี่
อืม
ระวังล้อรถนะครับพวกระวังล้อรถนะ
ระวังรถนะจับจับหน่อยจับพี่หน่อย
ระวังนะลูก
เขาอยู่ล้อรถรองเท้ารถเอ้ยระวังนะ
ใช่เดี๋ยวเหยียบ
ไม่ใช่ระวังนะ ระวังล้อรถ
เข้าข้างๆสิคะเข้าข้างหน้าแขนฉันนะคะ
รถขยับ
นู่น
คือสนใจแดกคุณใช่ไหม
แล้วน้องคนนี้นะคะชื่ออะไรคะ
ชื่อรีเบลค่ะ
เชอรี่เบล
แล้ว
รหัสเชอรี่เบลว่าเอ้ย
ชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อ Remi ค่ะ
เลมี่อ้าวรีเบลเลมี่เลย
เอ้ย
เอ้ย
สวัสดีค่ะ
มองเขาเราอะมองเขา
อื ม
สวัสดีค่ะ
อืม
อันนี้น่าจะ2 ขวบหรือขวบ
ขวบ2 เดือนค่ะ
ว้าขวบได้แต่แล้วคุยเหรอลูกพูดหนูชวนเขาคุยอีกแล้วเหรอลูก
จะลอยๆอยู่เหรอ
โอ้ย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 ชวน
โอ๊ยโอ๊ย
น้องชวนคุย
เอ้ย
Remi น้องชวนคุยลูก
เออชวนคุยกับ Remi
เชอรี่เบ
เลมี่บอกว่า
ลน้องแทนคุณ
จะคุยกับคนไหนดีนะ โอ้ยเราดูจะ
อยากกอดก่อน
กอดน้อง
<laughs> เธอ
กอดน้องเหรอคะ กอด
ชอบเด็กอะค่ะเขาแบบเห็นเด็กโตเด็กอะไรเงี้ยเขาชอบเด็ก
อืมยิ้มให้พ่อ
ผู้ใหญ่ไม่เท่าไหร่ชอบเด็ก
อยากมีหรือว่าอะไร
เบาๆนะลูกอย่าไปตีน้อง
น้องก็อย่าไปตีพี่นะ
เดี๋ยวน้องตีกลับนะ
น้องตัวจะเท่าพี่แล้ว
เอาไปหาป๊าไปหาป๊าเออไป
ไป
bye bye ก่อน bye bye น้องก่อน
ได้กันแล้ว
Remi bye bye น้องก่อน
นู่นนู่น
Remi bye bye น้องก่อน
นู่น
bye bye น้องก่อน
นู่นน้องอยู่ไหน
bye bye น้อง
บ๊ายบาย
bye bye
บาย
บ๊ายบายครับ
bye bye แล้ว bye bye น้องแล้ว
บ๊ายบาย
ค่ะ อุ้ยไหนอย่าตีพี่นะ
บายบายน้องน้องจิกหัวเลยนะ <laughs> บายน้องน้องจิกหัวเลยนะคะ
ตีกันคนละจุกนี่ตีกันคนละจุก
นะ
ตาสวยเหมือนกันเยอะ ขนตาคือยาวเวอร์
บ๊ายบายค่ะ
<laughs> บายบายค่ะ
ระวังเท้านะลูก
ไปนะ
น้องไปแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้ว
ไปแล้วนะคะ
น้องไปแล้วค่ะ
ระวังรถนะ คันใหญ่ด้วย
ไป
เออ
บึ้นบึ้นคันใหญ่บึ้นบึ้นคันใหญ่